สวัสดีครับ ร้าน เอสดีซัพพลาย วังขนาย ท่าม่วง กาญจนบุรีครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับของกล่อง S2X ของ PSI นะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้สามารถซื้ออุปกรณ์เสริมมาแล้วก็ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ดู YouTube ดูช่องรายการทีวีผ่าน Wi-Fi ได้นะ โดยไม่ต้องต่อจานดาวเทียม ถ้าเราจะ เชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย เราต้องซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มานะครับ ก็คือ ตัวรับ Wi-Fi นะครับ ซึ่งเป็นของ PSI ใช้เฉพาะกล่อง PSI เลยครับ แล้วนำมาเสียบที่ช่อง USB ด้านหน้า ของกล่องนะครับ เสียบที่ช่อง USB ด้านหน้าของกล่อง เมื่อเสียบเสร็จแล้วเนี่ย เสียบให้แน่นเลยนะครับ ให้สุด เราก็กด เมนูนะครับ เมนู แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า Wi-Fi อันที่ 4 นะครับ แล้วก็เลื่อน ไปทางขวา เลือกที่ตั้งค่า Network ครับ ตัวนี้นะครับ เลื่อนปุ่มที่รีโมทไปทางขวา ปุ่ม 4 ปุ่มเนี่ย ที่มีปุ่มโอเคอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ใช้เลื่อน ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ก็เลื่อนไปทางขวา แล้วก็ ตรงที่ตั้งค่า Network แล้วกดโอเค 1 ครั้งครับ ที่รีโมท กดโอเค 1 ครั้งแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ เข้ามาหน้านี้ เรากดโอเคที่รีโมทอีก 1 ครั้งได้เลยครับ เมื่อกดโอเคอีก 1 ครั้งเนี่ย มันก็จะ ค้นหา สัญญาณ Wi-Fi ที่ส่งมาถึงที่รับได้นะครับ ก็ รอสักครู่หนึ่ง เมื่อมันค้นหาเจอหมดแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นชื่อมานะครับ ขึ้นชื่อมาเป็นชื่อ Wi-Fi ต่างๆที่รับได้ แล้วก็ดูว่าไหนของบ้านเรานะครับ เลือกอันไหนของบ้านเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลือก เอาแถบสีเหลืองเนี่ยมาให้ตรงกับ Wi-Fi ที่เป็นของเรา นะครับ แล้วกดโอเคเข้าไป 1 ครั้ง กดโอเคนี่คือที่รีโมทนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มีเมนูอันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ใส่รหัสผ่าน เรากดโอเคเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ กดโอเคเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมี คีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ เราก็ เลื่อนนะครับ ใช้4ปุ่มบนรีโมทเลื่อนซ้ายขวาขึ้นลง เลือกตัวอักษรตัวเลข ที่เราต้องการนะครับ แล้วกดโอเค แต่ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ย กดที่รีโมทได้เลยนะครับ กดปุ่มที่รีโมทได้เลย เมื่อใส่จนครบแล้วเนี่ย ก็เลื่อนแถบสีเหลืองลงมาคำว่าโอเคข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนแถบสีส้มมาที่แถบสีเหลืองคำว่าโอเคข้างล่างเนี่ย เมื่อเลื่อนมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็กดโอเคหนึ่งครั้ง กดโอเคหนึ่งครั้ง มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ ถ้าเราใส่รหัสผ่านถูกไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย สักครู่หนึ่งเครื่องก็จะเชื่อม Wi-Fi ได้นะครับ เมื่อเชื่อม Wi-Fi ได้แล้วเนี่ย มันจะขึ้นบอกข้างบนเห็นไหมครับ ขึ้นบอกว่า Wi-Fi เชื่อมต่อแล้ว ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการเชื่อมต่อ Wi-Fi เราก็กด exit ออกมาได้เลยนะครับ ถ้าเราต่อจานดาวเทียมไว้เนี่ย มันก็จะมีภาพของดาวเทียมขึ้นมาเลย แต่ถ้าเราไม่ได้ต่อดาวเทียม เราต่อ Wi-Fi อย่างเดียว มันก็จะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับ วิธีการดูนะครับ ดูช่องจาก Wi-Fi เนี่ย เรากดปุ่ม Home ที่รีโมทนะครับ ปุ่ม Home คือปุ่มไหน ปุ่มที่เป็นรูปบ้านนะครับ ปุ่มที่เป็นรูปบ้านเรากดปุ่ม Home หนึ่งครั้ง มันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราจะเลือกดู YouTube เลือกดูทีวี ก็เลื่อนไปให้ตรงตรงนั้นนะครับ ถ้าเลื่อนมาที่ psi TV เนี่ย ก็กดโอเคเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีช่องทีวีขึ้นมานะครับ เราก็ใช้ปุ่มลูกศรขึ้นลงเนี่ยในการเลื่อนหารายการที่เราชอบนะครับ หลังจากนั้นเรากดโอเคหนึ่งครั้งที่รีโมทก็ดูได้แล้วนะครับ ทีนี้ในการดูรายการผ่าน Wi-Fi เนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของอินเทอร์เน็ต ถ้าอินเทอร์เน็ตช้า หรือว่าอินเทอร์เน็ตล่มมันจะดูไม่ได้ ถ้าเน็ตช้าภาพอาจจะค้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในการรับชมทีวีนะครับ ก็สะดวกแล้วก็รวดเร็ว แต่ว่าข้อจำกัดมันก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตมีปัญหาก็จะดูไม่ได้นะครับ หากมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ช่องทางการติดต่อร้าน SD Supply ก็คือเบอร์โทรนะครับ 0918062654 หรือ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ Line ID 0891562020 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ